Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me?
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง mod นะครับ mod เกม Gta IV นะครับ ซึ่งวิธีการลงนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ คุณต้องมี ตัวเกมด้วยนะครับ ซึ่งก็คือไอ้เจ้านี่นะครับ นี่คือตัวเกมนะครับ อันนี้ก็คือ ยังไงอะ ถ้าเราจะลง mod เราต้องใช้ไอ้นี่ลงนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะสอนทีหลัง ก็อย่าไปสนใจมันนะครับ ต้องขอบคุณพี่ Bay Riffer นะครับ ที่สอนนะครับ มาเริ่มกันเลย นะครับ นี่ผมมีเว็บหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำให้มาเป็นเว็บ mod นะครับ เว็บนี้นั่นเอง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะมีเลย GTA San อันนี้ก็มี GTA V ก็มี เรายังไม่มีเครื่องมือเลย ใช่ไหม มาดูเครื่องมือก่อน อันนี้น่า ตรงนี้น่าจะไอ้นี่ เอางี้ โอเค Spark yeah ของเราเวอร์ชันอะไรวะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเว็บไปให้นะครับ เว็บของพี่เบ นี่ครับ เว็บนี้นะครับ เว็บเขาสอนไว้นะครับ
สวัสดีครับผมคือเบริฟเฟอร์ในช่วง
สามารถ มาดูได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับผม นี่ครับ Spark IV อันนี้นะครับ Spark IV เอ้ย IV นะครับ ทุย นะครับ ของ Bay Riffer โหลดมา แล้วก็ Extract อะไรเรียบร้อย แตกไฟล์ออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค มาหา mod กันก่อนเลย มอดรถเนี่ย ก็ จะเป็น ไฟล์ สำหรับใครที่เคยเล่น ของ San Andreas แล้วเคยลงมอดสังเกตว่าไฟล์ มันจะเป็น TXD เอ้ย TXT เอ้ย TXD หรือเปล่าวะ กับ DFF อะครับ นามสกุลมัน แต่ว่าของ Gta IV มันไม่ได้เป็นนามสกุลนั้น เป็นนามสกุลอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มามอดรถกันก่อนเลย ท่านก็เลือกเลยครับ ว่าจะเอารถรุ่นอะไร ถามผม ผมเอา BM ครับ ง่ายดี แล้วเราก็หาโหลดเลย วิธีการโหลดไม่ยาก เดี๋ยวจะโหลดให้ดู เลือกรถที่คุณชอบ รถไหนดี เอาสักคันหนึ่งก็ยังดีวะ อ่ะ เอาคันนี้แล้วกันนะครับ สมมติผมเอาอันนี้ ดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ ไม่คลิก Start Download มันจะขึ้นหน้าต่าง IDM มาให้เราดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดมา รอหน่อยนะครับ โอเค โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็เปิด โอเค แล้วก็ Extract to desktop โอเค เรียบร้อย เราก็มาดูกัน นี่ชื่อรถ นี่นามสกุลมันนะครับ โอเค นี่รถที่เราต้องการมาแล้ว โอเค ขั้นตอนการลง ให้เราเข้า Spark IV ที่เราโหลดมาครั้งแรก เข้ามาเลย นี่ นะครับ ให้เราคลิก Browse นะครับ มันจะหาไฟล์ โฟลเดอร์เกมที่คุณลงนะครับ มันจะหาอัตโนมัติ โอเค อย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย แล้วเลือกโมเดล เลือกไอ้นี่ อะไรอะ CD Image นะครับ ถ้า เป็น mod เกี่ยวกับเสื้อผ้าตัวละครนิโค อะไรก็เป็น player เป็ดนะครับ ถ้าเป็นยานพาหนะก็อันนี้ ถ้าเป็นปืนก็อันนี้ นะครับ เราโหลดยานพาหนะมาถูกไหม เราก็เลือกอันนี้ ไม่ยากเลยบอกแล้ว แล้วพอเราจะลงล่ะ เลือก import ครับ นี่ นะครับ สองไฟล์นี้ ถ้าเราขี้เกียจแบบกด โอ้โห ทีละอันทีละอัน เรากด Ctrl แล้วก็คลิกเลย หรือว่ากด Ctrl A ก็ได้ ถ้ามันมีเยอะอ่ะ อันนี้มีสองอันถูกเปล่า กด Ctrl โอเคครับ Open เลย จากนั้นก็เซฟครับ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี นะครับ โอเค ไว้ครั้งหน้าจะมาสอนอีกนะครับ โอเค see you again later day ครับ